Sorry ass D J.
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
สู่
ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ผา
ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ พูด พูดให้พูดรายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็คงหมดวันก็คงไม่หมดครับ ทั้งทางผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับ ทางส่วนราชการทางตำรวจ ทางท่านนายก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ทางผู้บริหาร ของกระทรวงเกษตรนะครับ ก็ ผมเนี่ย เดิมทีนะครับ ไม่เคยสนใจการเมืองเลยนะฮะ จนพ่อบอกให้มาลงสสเนี่ยครับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลย ปีที่แล้วก็จัดงานวันเกิดก็ไม่คิดว่าจะมี คนมาเยอะขนาดนี้จนโต๊ะไม่พอครับ จนได้เสริม ปีนี้ก็เลยขอโต๊ะมาอีก เยอะกว่าเดิม เพิ่มกว่าเดิม ก็ยังไม่พออีก ก็ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับ ครับก็ผมไม่เคยคาดคิดเลยครับว่า ครอบครัวของผมเนี่ยจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปีครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของครับ ก็ขอขอบคุณจากใจเลยครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองนะครับท่านนายอำเภอวิเชียรนะครับครับก็มาด้วย ก็ เห็นแล้วก็ตื้นตันใจครับเดินไปข้างหลังเนี่ยบางคนไม่มีที่นั่งไปตรงนี้ก็ไม่มีที่นั่งผมก็ ต้องขออภัยจริงๆไม่สบายใจก็สั่งอาหารสั่งโต๊ะมาเพิ่มนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆก็รอนิดนึงนะครับ ครับ ไม่คิดว่าครอบครัวจะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นทุกๆปีครับก็ลงสสครั้งแรก ผมเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะได้คะแนนเยอะขนาดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับพอได้คะแนนเยอะก็มีตำแหน่งนะครับก็จะไม่มีวันนี้เลยครับถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องที่มาในวันนี้ทั้งคนที่เลือกได้คนที่เลือกไม่ได้ก็ได้ข่าวว่าสนับสนุนตลอดก็ขอขอบคุณจริงๆครับวันนี้นะครับผมก็เป็นได้ดำรงตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับโดยให้ไปประจำอยู่ที่กระทรวงเกษตรนะครับก็ถือว่าผมเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้ นะครับใช้โอกาสนี้นะครับไม่ว่าต้องการ อะไรให้ช่วยอะไรเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรบอกผมมาได้เลยครับผมยินดีช่วยเต็มที่ครับ ล่าสุดนะครับไปลงพื้นที่จังหารอำเภอตำบลดินดำ นะครับที่มันน้ำท่วมตลอดทุกปีนะครับเราก็รอตอนแรกเราไปดูพื้นที่กะจะทำพนังกั้นน้ำอยากให้น้ำไม่ท่วม แต่พอไปลงพื้นที่จริงๆมันมีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งครับ ที่ไม่ต้องจำเป็นต้อง ทำพนังกั้นน้ำใช้งบประมาณน้อยกว่า ไปดูแล้วก็จริงๆแล้วที่ผ่านมาครับเมื่อก่อน เมื่อหลายๆปีที่แล้วเป็นสิบสิบปีที่แล้วเนี่ยน้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับแม่ ครับมันเริ่มท่วมหลังจากที่เราทำถนนเนี่ยเขาเขาบ้านเลิงคาเนาะคราวนี้มันบังทางน้ำก็เลยไปดูดูพื้นที่ครับก็เลยไปกับท่าน ชลประทานนะครับท่านผอ.ชีกลางครับก็ไปดู มีนายช่างออนด้วยฮะ ก็ไปดูแล้วว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีที่แก้ปัญหาที่หมดงบประมาณ ได้ หมดประมาณน้อยกว่านี้แล้วคิดว่าจะแก้ปัญหาได้แน่นอนผมก็จะไปช่วยผลักดันให้มันเกิดขึ้นครับแล้วก็ มีอะไรก็บอกผมได้เสมอนะครับผมก็ อ๋อ <laughs> ครับก็มีอะไรให้ช่วยเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรผมยินดีช่วยนะครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนอะไรถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วยถ้าตัวผมช่วยไม่ได้ผมก็จะประสานให้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณจากใจจริงๆครับผมครับ
ขอบคุณนะครับขยายความได้สองสามนาทีนะครับบ้านดินดำเนี่ยตอนผมเป็นนายกอบจก็ไปนะน้ำท่วม ห้องน้ำห้องส้วมเข้าไม่ได้ คนต้องยกบ้านสูงนะครับถนนนี่น้ำท่วมเป็นคลองน้ำเลยผมลงพื้นที่ตั้งใจจริงๆนั้นจะทำเขื่อนป้องกันตลิ่งอ้อมหมู่บ้านเลย นะครับจากการน้ำไม่น้ำท่วมนะครับเมื่อไปลงพื้นที่แล้วพี่น้องหมดแม่สาครและคณะนะครับบอกว่ามันแก้ปัญหาคือ ตอนนี้มันถนนจาก เครือพนังนี่ครับเข้าบ้านหลังยางเครือนี่แต่ว่าบ้านเรืองคานะครับมันกั้นทางน้ำเดิม ก็เลยไปคุยกับชีกลางและชลประทานขนาดเล็กที่ขอนแก่นเราจะเปิดทางน้ำนะครับจะทำเป็นห้วยตัวใหม่ฝากด้วยครับว่าจะขุดห้วยจากบ้านดินดำตรงเลยครับ ตรงไปที่บ้านคุยคอใช่ไหมคุยขนวนคุยคอนะครับจะเปิดนะครับประมาณสามสิบเมตรนะครับใช้เงินประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน มีสะพานข้ามถนนตรงบ้านเรืองคาด้วยนะครับเราจะทะลุจะมีหนองธรรมชาติจากหนองธรรมชาติจะลงบ้านคุย คุยอะไรคุยคอคุยโพเนี่ยนะครับอันนี้ก็คิดว่าปีเจ็ดสิบน่าจะได้นะครับก็คุยกับผอ.ชลประทานแต่เล็กแล้วคุยกับอธิบดีแล้วนะครับว่าคุยท่านธรรมนัสแล้วท่านธรรมนัสว่าจะเป็นของขวัญนาวนะครับถือโอกาสฝากเชียงขวัญอาจังหารด้วยนะครับวันนี้เราฟังย่อยๆวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ต่อไปอะไรนะครับ อ๋อแต่งั้นนะครับเหลืออีกสองท่านนะครับจะได้ไปกล่าวให้พรลูกหลานนะครับเอาสวทั้งสองท่านนี่แหละครับ เอาท่านสวที่ เป็นคุณหมอก่อนก็แล้วกันนะครับเชิญนั่นคุณหมอจตุรงค์ ธีรกนกนะครับ กับอาจารย์คุณหมอจิรภาธีรกนกทั้งสองท่านเลยครับเชิญครับเอาปรบมือนะครับ นาวอยู่ครับนาวอยู่นะครับพวกเราเชิญนะครับลูกเอา
เต้าตัวอาย เย้าลาย จนอกตายสิพี อายจนเพื่อตายแต่เจ้าตั้งใจที พอได้ละเด้เจ้าสิจู กันไปหอใส่ หัวใจที่แต่ยังนอนละ เอาอย่างยึดใจนอนละเศร้าตัวสาวเศร้าตัวทน พังมงไปเหมือนกับอายที่ตายจริงแม่นบ่ยังอากิครั้งกะเกต เจ้า น้ำได้ ที่เศร้า เศร้าตัวอาย ขอบคุณครับเชิญพบกับศิลปินต่อไปนะครับผมหญิงเหี่ยนลูกบันโคครับผม
แล แต่แลใจดำตัวผู้สาวหมอลำ ดำอยู่บนเวที โอ เด อา เอ หัวมันตันแต่นอแต่ละแต่แลแต่เด็กน้องเคยโดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำมาเต้าทำละเต้นกินลำกิน สุดท้ายเป็นน้ำตารินลูกอายตัดสินบอกควรคู่ใจ โอ้คุณละ สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีปัญญา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาตั้งแต่สำรองได้แต่เฝ้ามอง ก็มองแต่ตัวเขา ก็ย้อนสวรรค์ บันไดที่ได้เป็นของเรา แอบมาตัวเขา นอนร้องไห้ทุกวัน ตัวเขานั้น
ของท่านเอกภาพ ก็มีหลายผู้หลายคนนะครับที่ขึ้นยืนขึ้นมา อยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับแต่น้องนาวเนี่ย เป็น
หลังสาวพังผู้หลังสาวตาอยู่หน้าเวทีแค่หน้าตาดีมาหลับฟังนี้